สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้สาวโฉมสิพา เฮ็ดกับข้าว ผัดผักบุ้งใส่กุ้งนาง โอ้ ผัดกุ้งนางใส่ผักบุ้งอิหยังวะ นี่ผักบุ้งเขาก็เก็บมาจากสวนจ้า ใหม่ๆหมาดๆ ผักบุ้งแก้วจ้า กุ้งก็บ่ได้แกะดอกพี่น้อง ผัดทั้งตัว โอ้ยอันนี้ล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง ใส่เลย ลงรส ตามประสาข่อย สูตรไผสูตรมันพี่น้อง ฟ้าวฟ้าวฟ้าวหิวข้าวหิวข้าว กุ้งนี่ก็ไปงมมาจากคลองข้างบ้านพี่น้อง เราก็ได้ทำการเลี้ยงกุ้งไว้นะคะ พอถึงเวลาทำกับข้าวเราก็ไปงมมา ให้มันโตพอที่เราจะงมได้แล้ว เราก็จะทำการผัด กับผัดผัดคนคนคนโคเรโคเรโคเรไปพี่น้อง ผักบุ้งงามงามพี่น้อง เดี๋ยวดู อันนี้ข้อยก็เฮ็ดสูตรมั่วๆคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย มีหยังใดใส่ลงไปจ้ะ ปรุงพี่น้องปรุง ใส่รสดีใส่ซอส ผงนัวข่อยใส่น้ำมัน ใส่หอยสักหอย น้ำตาล ฉันก็สิมักหวาน จักหน่อยจ้า แต่เขาปรุงก่อนให้เขาปรุงหลังนะพี่น้อง เอาเป็นว่าตามสะดวกไปมันพี่น้อง อันนี้บ่ใส่พริกเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง นี่จ้าหน้าตาผัดผักบุ้งกับกุ้งนาง ผัดผักบุ้งใส่กุ้งนางพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆปิ้งๆใหญ่แต่หัวหรอก นี่จ้าพี่น้อง นี่กักง่ายเนี่ยคุณ อันนี้เฮ็ดให้ลูกชายได้บ่มีพริกบ่ได้หั่นพริกใส่เนาะจ้า เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บผักในสวนนะจ้า เก็บผักมาเฮ็ดกับข้าวกัน น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกุ้ง ผัดผักบุ้งใส่กุ้งนางพี่น้อง นี่ ของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็กิน ทำเองกินเองนักเลงพอจ้า มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำแน่เด้อจ้า